ตัวอะไรนะ บอกแม่ใหม่สิ
ปีเบิร์ด
อะไรนะ
ปีเบิร์ด
แองกี้เบิร์ดเก่งจังเลยแองกี้เบิร์ดมันร้องยังไงลูก
ทุด
ฮะ
ทุด
ติ๊ดติ๊ด ใช่เหรอ แองกี้เบิร์ดมันร้องไง
เจ็ด
ติ๊ดติ๊ด เนี่ยมันทำอย่างนี้แล้วมันร้องไง
จะพูดนุช
วิวใช่ปะ
วี
ตัวอะไรนะบอกแม่ใหม่ดิ
อีบด
ฮะ
อีบีบด
แองกี้เบิร์ดเก่งจังเลยอ่ะ bye bye ใครจะกินขนมแองกี้เบิร์ด bye bye โอ้ยเดี๋ยวฟันหัก bye bye ก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่า
bye bye ก่อน โอ้ย
ฮ่า
ไหนเปิดแองกี้เบิร์ดเนี่ย อ๋อ ใช่ปะ ใช่ปะ bye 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 โฟนก่อนนะ bye bye โฟน bye bye ส่งจุ๊บด้วย